สวัสดีค่ะ อาจารย์บัวและพี่ๆกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ก่อนอื่นนะคะ หนูขอแนะนำตัวก่อนนะคะ หนูชื่อนิดหน่อยนะคะ ชื่อจริงชื่อจับบัวละวงนะคะ ตอนนี้อาศัยอยู่กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นคนสปปลาวเนาะ วันนี้หนูก็จะมาเล่าถึงปาฏิหาริย์ที่ได้นะคะ สวดมนต์ทำสมาธินะคะ ทุกๆวันนะคะ จะเล่าถึงเมื่อก่อนที่ผ่านมานะคะ เมื่อก่อนผ่านมาหนูก็ชอบนะคะ ชอบทำสมาธิสวดมนต์นะคะ เออชอบทำสมาธิสวดมนต์ นะคะสวดมนต์ทำสมาธินะคะนะคะ ตลอดเลยทำด้วยตัวเองนะคะ ไม่มีใครนำนะคะ ก็ทำด้วยตามความรู้สึกของตัวเองนี่แหละค่ะนะคะ ถามว่ามีความสุขไหมก็มีความสุขนะคะ แต่มันไม่สุดนะคะ แต่มันไม่สุด แต่พอมาเจอพออ่า มีความรู้สึกว่านะคะ อยากมีอ่าอยากมีครูบาอาจารย์นำทำสมาธิสวดมนต์นะคะอ่า ก็นะคะ พอดีมีวันหนึ่งนะคะ เข้าไปที่เฟซ นะก็เห็นนะคะ เห็นอยู่ในคลิป เห็นอยู่ในอ่าโทร ในเฟซนะคะตรงวิดีโอนะคะ ที่เราเลื่อนดูอยู่นะเออเห็นปุ๊บนะคะ อ่าเป็นเพจนะคะ เป็นเพจ ของอาจารย์บัวเนี่ยนะคะนะคะ ก็นะคะไม่ลังเลเลยนะคะ ทำเลยนะคะ ไม่ลังเลไม่ลังเลใจเลยทำเลยก็คือเราคิดมาตลอดแล้วเนาะเรายังมีครูบาอาจารย์นำทำสมาธิเราก็ทำเลยนะคะ ไม่ลังเลใจเลยทำปุ๊บนะคะ ทำนะคะทำตามอาจารย์บัวนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็พอออกจากสมาธิคือปิติสุขมากนะคะปิติสุขมากนะคะปิติสุขมีความสุขสุดๆเลยนะคะอ่า ที่เราทำก็มีความสุขปิติสุขแต่มันไม่สุดแต่พอได้มาทำกับอาจารย์บัวนะคะ อาจารย์บัวท่านพาคุมแสงนะคะแผ่บุญกุศลนะคะอ่าคุมแสงสีทองนะคะ แสงสว่างนะคะแผ่ออกจากตัวเราแล้วแผ่ออกไปทั้งนะคะ ทั่วโลกนี้คือเราทำเองเราไม่ได้คุมแสงไม่ได้แผ่นะคะแสงนะคะแผ่แต่บุญกุศลที่เราทำนะคะนี่ค่ะนะคะ คือมีความสุขปิติสุขมากเลยนะคะสุดสุดยอดนะคะ สุดยอดจริงๆนะคะพอนะคะ อ่าแล้วหนูก็ได้มาตัดสินใจนะคะ ลงลงคอร์ส ทำสมาธิกับอาจารย์บัวนะคะตัดสินใจลงคอร์สทำสมาธิกับอาจารย์บัวเนาะอ่า ก็สุดยอดไปอีกค่ะนะคะ ในคอร์สทำสมาธินะคะ ก็สุดยอด อ่าไปกว่าหน้าเพจอีกนะคะ คือทำทำหน้าเพจมาทุกๆวันแล้วโคตรสุดยอดแล้วมาทำในในคอร์สก็โคตรสุดยอดนะคะอ่าในคอร์สนะคะ อาจารย์จะพานะคะ กล่าวบุญกุศลนะคะจากเจ้าที่นะคะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะทุกเทพทุกพระองค์เลยนะคะแล้วก็ พาสวดมนต์พาอ่า พาเราสวดมนต์นะคะแล้วพาเราอ่า ขอขมากรรมขอขมา พ่อแม่ขอขมา พญานาคขอขมาเจ้ากรรมนายเวรขอขมาตัวเองนะคะเออโคตรสุดยอดเป็นอะไรที่โคตรสุดยอดมากๆจริงๆนะคะและช่วงท้ายอาจารย์ท่านก็นะคะ อ่ะแล้วก็จะพา นั่งนะคะนั่งสมาธินอนสมาธิ ด้วยนะคะโคตร ปิติสุดๆเลยนะคะแล้วก็ช่วงท้ายอาจารย์ท่านจะอ่า จะสื่อสื่อยานสัมผัสมาที่บ้านเรานะคะเออมาที่บ้านเราแล้วก็ทั้งทั้งที่นะคะ ทั้งทั้งที่เรานะคะไม่ไม่ได้บอกนะคะ ไม่ได้บอกที่อยู่อาจารย์บัว เลยนะคะ อาจารย์บัวรู้ได้ไงไม่รู้ว่าเรา อ่า เราก็ท่านไม่เคยมาที่บ้านที่อยู่ที่เราอยู่อาศัยและอาจารย์บัวเห็นในบ้านเรานะคะ ทุกอย่างเลยที่อาจารย์สื่อมานะคะถูกต้องหมดเลยอาจารย์สื่ออย่างเช่นในบ้านเราไม่มีพระ ไม่มีพระนะคะไม่มีพระไม่มีพระอ่าพระปางกราบไหว้ก็จริงค่ะไม่มีนะคะเออ แล้วก็ อันนี้รุ่นที่รุ่นที่แล้วนะคะอาจารย์กล่าวมานะคะ อาจารย์สื่อมาแล้วก็รุ่นนี้นะคะรุ่นที่สิบเก้านี้นะคะก็อาจารย์ได้สื่อว่าอ่า ว่าได้ไปไหว้พระทันใจก็จริงค่ะได้ไปไหว้พระทันใจนะคะแล้วก็สื่อมาว่าตัวเราอะนะคะเป็นผู้หญิงครึ่งผู้ชายครึ่งแบบเนี้ยนะคะมันก็จริงนะบางทีหนูก็ คนอ่อนหวานบางทีก็แบบ อ่า ร้ายแบบอารมณ์อารมณ์ร้ายเหมือนผู้ชายแบบเนี้ยเออมันก็จริงทุกอย่างเลยที่อาจารย์สื่อมาคือคือปาฏิหาริย์ทุกอย่างจริงๆนะคะสุดยอดจริงๆนะคะต้องกราบขอบพระคุณอาจารย์